เสียงอ่านหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว อี พี หนึ่งศูนย์หก ผู้เขียนโดยมาซาโนบุ ฟูกุโอกะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้แปลโดยรสนาโตสิตระกูลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พิมพ์ครั้งแรกมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ บทที่หนึ่งตอนที่หก สาเหตุที่เกษตรกรรมธรรมชาติไม่แพร่หลาย ในระยะ ยี่สิบ ปีหรือ สามสิบ ปีที่ผ่านมาวิธีการปลูกข้าวและธัญพืชฤดูหนาวแบบนี้ ได้ผ่านการปฏิบัติทดลองในขอบข่ายที่กว้างขวางทั้งในด้านภูมิอากาศและเงื่อนไขทางธรรมชาติ เกือบทุกจังหวัดในญี่ปุ่นได้ทำการทดลองเปรียบเทียบผลผลิต ที่ได้จากการหว่านเมล็ดโดยตรงลงในดินที่ไม่มีการไถพรวน และการปลูกข้าวทั้งข้าวเจ้าข้าวไรและข้าวบาเล่ด้วยวิธีแบบเดิม คือไถดินยกคันร่องผลจากการทดลองทั้งหมดทำให้เห็นชัดว่า เกษตรกรรมธรรมชาติสามารถนำมาใช้การได้อย่างกว้างขวางและทั่วไป อาจจะมีผู้ถามว่าถ้าอย่างนั้นเหตุใดความจริงในเรื่องนี้จึงไม่เป็นที่ปรากฏหรือแพร่หลายออกไป ผมคิดว่าเหตุผลข้อหนึ่งก็คือ โลกเราในปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นโลกของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากเกินไป จนผู้อื่นไม่อาจจะจับสาระของสิ่งใดสิ่งหนึ่งในฐานะแห่งความเป็นองค์รวมอันสมบูรณ์ของสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่นผู้เชี่ยวชาญด้านป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชผู้หนึ่งจากศูนย์ทดลองการเกษตรที่จังหวัดโคชิ ได้มาที่นาและถามผมว่า ทำไมจึงมีเพลี้ยจักจั่นข้าวน้อยมากในนาของผม ทั้งๆที่ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย จากการสังเกตสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนาข้าว เขาพบว่าความสมดุลระหว่างแมลงชนิดต่างๆและศัตรูตามธรรมชาติของแมลงเหล่านั้น รวมทั้งอัตราการขยายตัวของแมงมุมและอื่นๆทำให้เพลี้ยจักจั่น ในนาข้าวของผมมีน้อยกว่าที่พบในแปลงทดลองของศูนย์ ทั้งๆที่แปลงทดลองดังกล่าวได้ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงพิษร้ายแรงสารพัดชนิดอย่างนับครั้งไม่ถ้วนด้วยซ้ำ ศาสตราจารย์ผู้นั้นรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าในขณะที่แมลงศัตรูพืชมีน้อย แต่ศัตรูตามธรรมชาติของแมลงกลับมีอยู่มากมายในนาข้าวของผม ยิ่งกว่าที่มีอยู่ในแปลงทดลองที่ได้พ่นยาปราบศัตรูพืชไว้ ในที่สุดเขาก็เข้าใจได้ว่าสภาพเช่นนี้คงอยู่ได้ด้วยความสมดุลตามธรรมชาติ ที่เกิดจากชุมชนแมลงที่มีอยู่หลากหลายในที่นา เขาได้คำตอบว่าหากวิธีการของผมมีการนำไปปฏิบัติอย่างกว้างขวางแล้ว ปัญหาความเสียหายของพืชผลที่เกิดจากแมลงศัตรูพืชทั้งหลายก็จะสามารถแก้ไขได้ จากนั้นเขาก็รีบกลับขึ้นรถและกลับไปที่โคชิทันที แต่ถ้าคุณถามว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความอุดมสมบูรณ์ของดินและผู้เชี่ยวชาญด้านพืชผลของศูนย์ทดลองนั้น เคยมาที่ไร่นาของผมหรือไม่ คำตอบก็คือไม่เลย พวกเขาไม่เคยมาและหากว่าคุณจะพยายามเสนอแนะในที่ประชุมว่าวิธีการเช่นนี้ หรือน่าจะเรียกว่าวิธีที่น่าจะนำไปทดลองปฏิบัติในระดับกว้างแล้วละก็ ผมเดาได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ของศูนย์ทดลองจะกล่าวว่า เสียใจครับมันเร็วเกินไปที่จะทำเช่นนั้น ก่อนอื่นเราต้องทำวิจัยเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆให้รอบด้านที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ก่อน ที่จะมาถึงการอนุมัติขั้นสุดท้าย และมันต้องใช้เวลาหลายสิบปี กว่าที่จะได้ข้อสรุปออกมาสภาพเช่นนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ผู้เชี่ยวชาญและนักเทคนิคมากมายจากทั่วประเทศได้มาที่ไร่นาแห่งนี้ มองดูที่นี่จากจุดยืนตามความรู้ความชำนาญและดีกว่าวิธีการดังกล่าวเป็นที่น่าพอใจ ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์น่าทึ่งแต่อย่างไร แต่ปรากฏว่าตลอดเวลา ห้าถึงหก ปีหลังจากที่ศาสตราจารย์จากศูนย์ทดลองการเกษตรผู้นั้น ได้แวะมาเยี่ยมดูนาของผมที่นี่ มีความเปลี่ยนแปลงน้อยมากในจังหวัดโคชิ ปีนี้แผนกเกษตรกรรมแห่งมหาวิทยาลัยคินคินคี ได้ตั้งโครงการเกษตรกรรมธรรมชาติขึ้นโดยมีนักศึกษาจากหลายแผนกเข้าร่วมอยู่ในโครงการ และจะมาทำการทดลองปฏิบัติกันที่นี่ วิธีการนี้ดูจะเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่เข้ามาใกล้ขึ้น แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าก้าวต่อไปไปอาจกลายเป็นสองก้าวในทิศทางตรงข้ามก็ได้ ผู้เชี่ยวชาญโดยทั่วไปมักให้ความเห็นว่า ความคิดพื้นฐานของวิธีการเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่หรอก แต่มันจะไม่เป็นการสะดวกขึ้นหรือถ้าจะใช้เครื่องจักรมาช่วยในการเก็บเกี่ยว หรือปริมาณผลผลิตจะไม่เพิ่มมากกว่าหรือหากจะใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ในกรณีเฉพาะหรือในเวลาที่แน่นอน มักจะมีผู้ที่พยายามเอาเกษตรกรรมธรรมชาติและเกษตรกรรมวิทยาศาสตร์มารวมเข้าด้วยกันอยู่เสมอ แต่วิธีคิดเช่นนี้เป็นการคิดที่พลาดจากประเด็นอย่างสิ้นเชิง เกษตรกรที่ก้าวไปสู่การประนีประนอมเช่นนี้ จะไม่สามารถวิพากษ์วิทยาศาสตร์ในระดับหลักฐานได้อีกต่อไป เกษตรกรธรรมชาติเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและง่ายดาย ทั้งเป็นการแสดงให้เห็นถึงการกลับสู่ต้นกำเนิดเดิมของการเกษตร การก้าวพลาดออกนอกทางเพียงก้าวเดียวจากจุดตั้งต้นนั้นก็จะพา ให้ก้าวผิดทางไปเลย ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง